ต่างด้าวชาวเมียนมาลักลอบเข้าไทยอีกแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ อยู่กับโก๋วิทย์สกิดข่าวหนึ่งนะฮะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามโก๋วิทย์สกิดข่าวหนึ่งรวมไปถึงทีมเครือข่ายสกิดข่าวทุกช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้มีข่าวสารใหม่ๆมารับชมกันนะฮะ สำหรับในคลิปนี้เป็นเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะฮะที่ลักลอบเข้ามาทางอำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยทหารกองร้อยที่ สี่สองหนึ่งนะฮะได้ออกลาดตระเวนจึงได้พบกลุ่มคนเป็นต่างด้าวชาวเมียนมาเก้าคนนะฮะซึ่งเตรียมที่จะติดต่อนายหน้าเพื่อจะ ให้เข้าไปส่งในหัวเมืองใหญ่ๆของไทยนะฮะเพื่ออาจจะเข้าไปทำงาน ซึ่งคิดดูแล้วนะฮะทำไมต่างด้าวพวกนี้เข้ามาง่ายจังเลยนะฮะช่วงนี้ ทั้งที่มีออกข่าวให้เห็นกันทุกวันนะจับกุมไม่มีหมด เดี๋ยวก็เข้ามาเดี๋ยวก็เข้ามานะฮะส่วนเจ้าหน้าที่ก็จับกันทุกวันเหมือนกันนะฮะ โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาตอนนี้นะฮะกำลังเป็นกระแสเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ที่ลักลอบหนีเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมลองคิดดูลองสังเกตดูนะครับว่ามีข่าวเกี่ยวกับต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้ามายังประเทศไทย น้อยมากนะฮะที่จะเข้ามาแบบถูกกฎหมายหรืออาจจะแทบไม่มีเลยที่ทำถูกกฎหมาย ก็ไม่รู้ว่าปัญหาแบบนี้จะแก้ไขหมดไปได้อย่างไรเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราไป ดูคลิป การออกลาดตระเวนของทหารกองร้อยที่ สี่สองหนึ่ง กันนะครับว่า ในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะฮะเรามาดูหน่วยเฉพาะกิจราชมนูโดยทหารกองร้อยที่ สี่สองหนึ่ง ได้ออกลาดตระเวนบริเวณบ้านพบพระไทรงามตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาก จุดนี้นะฮะเป็นพื้นที่ชายแดนก็ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลพร้อมสัมภาระเดินทางเข้ามาในประเทศไทย จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบ จากการสอบถามนะฮะก็พบว่าเป็นกลุ่มชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้าเมืองจำนวนเก้าคน ซึ่ง แบ่งเป็นชายสองคนหญิงห้าคนและเด็กอีกจำนวนสองคนนะครับ โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบสัมภาระของชายชาวเมียนมาคนหนึ่งนะฮะก็พบสิ่งเสพติดจำนวนหนึ่งนะฮะซึ่งคาดว่าอาจจะเตรียมนำมาจำหน่ายเพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในการเดินทางต่อไปนะฮะและยังมีรายงานข้อมูลสำคัญบอกว่า ระยะหลังนี้นะฮะชาวเมียนมาที่พยายามติดต่อนายหน้าเพื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทยส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นกลุ่มเกษตรกร ที่หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็จะไม่มีงานทำนะฮะจึงพยายามหลบหนีเข้ามาหารายได้ในประเทศไทย ซึ่งในตรงนี้นะครับพันเอกณัฐกรเรือนติดนะฮะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดนะฮะก็ได้สั่งการให้ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนนะฮะให้มีความเข้มงวดกวดขันกับบุคคลที่ลักลอบเข้าออกตามแนวชายแดนให้มากขึ้นนะฮะเนื่องจากมีขบวนการค้าแรงงานข้ามชาติ พยายามนะฮะนำบุคคลลักลอบเข้าเมือง ในทุกรูปแบบมากขึ้นนะครับ นั่นก็เป็นประเด็นเรื่องเล่าข่าวที่ทหารกองร้อยที่ สี่สองหนึ่งนะฮะพบกลุ่มบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมาลักลอบหนีเข้าไทยที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันนะครับว่ามีท่านผู้ชมคอมเมนต์อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ท่านแรกนะฮะท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่าจับเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะฮะแถมมีเด็กเข้ามาอีกด้วยนะฮะ ท่านต่อมานะฮะท่านนี้คอมเมนต์ว่าเข้ามาทั้งวันทั้งคืน สงสารประเทศไทยนะครับ ท่านต่อมานะฮะท่านนี้คอมเมนต์ว่าต้องจัดการพวกนายหน้าด้วยนะฮะท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้กับทหารหาญทุกท่านครับนะฮะ ท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า ใกล้แล้วใกล้จะล้นประเทศไทยแล้ว นะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่าดีครับทหารเก่งมากครับนะฮะท่านนี้เป็นท่านสุดท้ายคอมเมนต์ว่า พี่ๆที่เป็นเจ้าของประเทศไทยเราต้องช่วยกันดูแลประเทศด้วยนะฮะนะครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นะฮะขอบคุณนะครับที่ติดตามโกวิทสกิดข่าวหนึ่งฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะท่านใดที่กดให้แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่าน สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ